รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ เช้าๆแบบนี้นะฮะเจอกับผมได้ครับในรายการ At Zone ครับ วันนี้โซนที่อยากจะมาแนะนำนะครับแล้วก็เป็นโซนที่คึกคักเรียกว่าแทบจะตลอดเวลาเลยนะฮะก็คือโซนซอยอารีนั่นเองฮะแถวนี้เนี่ยมีร้านค้าต่างๆเยอะแยะมากมายร้านกาแฟกาแฟร้านอาหารจะมานั่งชิลหรือว่าจะมา hang out ตอนดึกๆก็ได้นะฮะแต่ว่าวันนี้ร้านที่อยากจะมาแนะนำคุณผู้ชมครับอยู่ด้านหลังผมแล้วฮะ The Hamlet นั่นเองฮะดูบรรยากาศทางเข้าร้านนะฮะน่าสนใจจริงๆนะครับกับคอนเซปต์ของเขาเป็นยังไงนะฮะเดี๋ยวเราจะไปดูในร้านแล้วก็พูดคุยกับเจ้าของร้านด้วยถ้าพร้อมแล้วตามมาเลยครับ เอาละครับคุณผู้ชมครับเรามาทำความรู้จักกับเจ้าของร้าน The Hamlet กันหน่อยแล้วกันนะฮะสวัสดีครับพี่ป๊อปครับ
สวัสดีครับ
โอ้โหมีน้องหมามาด้วย
อันนี้ชื่ออามิเป็นหุ้นส่วน
ชื่อ เป็นหุ้นส่วนที่นี่หุ้นส่วนชีวิตเลยใช่ไหมฮะอยู่กันมาตลอดเลย
ครับผม ใช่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 เพราะว่าอ่าในธุรกิจเกือบทุกตัวผมจะใช้ชื่อ
นะฮะ ครับผม
by Mac and Ami
อ๋อ
ครับผม
ผมเข้ามาในร้านพี่เนี่ยบรรยากาศเนี่ยร่มรื่นมากพี่ต้นไม้เยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะฮะถ้าหากว่ามองอีกมุมหนึ่งเนี่ยก็นึกว่าร้านขายต้นไม้เหมือนกันนะพี่
ครับผม อ่าฮะอ่าฮะอ่าฮะ
อันนี้เป็นการจัดสวนเป็นเป็นแนวไหนยังไงฮะ
ครับผม จริงๆแล้วก็ไม่รู้นะผมก็จัดอย่างที่ผมอยากจัด
ครับผม
แต่เขาว่า
อืม
เป็นสวนสไตล์อังกฤษ
ครับผม
อืม ซึ่งก็จริงๆแล้วเหมือนอ่าหม่อมหลวงคึกฤทธิ์ ท่านพูดด้วยว่า
ครับ
สวนสไตล์อังกฤษคือ ต้นอะไรก็แล้วแต่เอาจับมายัดๆปลูกรวมกันนั่นคือสไตล์อังกฤษ
อือฮึ อืมก็คือปลูกได้หมดเลย
ปลูกได้หมดนะเอาอะไรก็ได้มารวมรวมกันแต่คนไทยจะไม่ถนัดก็คือคนไทยจะปลูกเป็นประเภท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 อือฮึ
อ่าฮะแต่พี่นี่อยากจะปลูกอะไรพี่ก็มาปลูก
ใช่ฮะใช่ฮะ
รวมๆกันหลายอย่างเลยนะฮะ
ครับผมมันมันสวนผมผมจะปลูกไงก็ได้อย่างเงี้ย
แล้วทำไมพี่โอ้โหนี่ฮะได้ลงเป็น Pocket Garden ด้วยนี่คือพี่แม็กซ์ถูกไหมฮะ
อันนี้มันขึ้นขึ้นปกฮะขึ้นปกของ My Home ฮะ
ครับผม
แต่สวนอันนี้นี่น่าจะลงหนังสือตกแต่งบ้านเกือบทุกเล่มแล้วอะครับ
ครับผมแล้วความพิเศษของเขานะคุณผู้ชมฮะที่เห็นบริเวณทั้งหมดเนี่ย ถ้าเขี่ยเขี่ยทรายเขี่ยเขี่ยดินออกมาเนี่ยข้างล่างนี่จะเป็นปูนซีเมนต์
อือฮะ ใช่ฮะ
ทั้งหมด
ครับ
คือไม่ใช่ดิน
ใช่ฮะใช่
แล้วปลูกลงไปเลยเหรอพี่ต้นไม้เขาอยู่ได้ไงฮะ
อ่าก็คืออย่างร้านเก่าเนี่ยอารมณ์มันก็คือเหมือนกับว่า
ครับ
หาประโยชน์สูงสุดจากพื้นจากจากจากที่ดินที่มีอยู่
ครับ ครับผม
โดยการเอาไปทำกิจกรรมทางธุรกิจอะไรก็แล้วแต่เงี้ย
ครับผม
ส่วนของผมก็เหมือนกันนะ
อืม
ธุรกรรมทางธุรกิจเนี่ยแต่เพียงแต่ว่าผมเน้นถึงบรรยากาศความสวยงามมากกว่า
อื
นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยพอคิดจะปลูกต้นไม้ปัญหามันก็คือโอเค
ม
มันไม่มีดินมันมีแต่ซีเมนต์
อืม ครับผม
แต่ก็จะปลูก อืม
แล้วมันก็อยู่ได้
ฮะตอนแรกก็คือแค่เอาต้นไม้ออกจากกระถางแล้วรวมๆกัน
ครับผม
แล้วก็ก่อปูนกั้นขอบนิดนึงไม่ให้ดินไหล
ครับ
อันนั้นคือครั้งแรกตอนทำ
อืม
แล้วหลังจากนั้นก็รู้สึกว่าเอ่อทนไม่ได้กับทัศนอุจจาระคือพื้นซีเมนต์ที่เห็นอยู่ทุกวันนี้
อืม
ก็เลยอยากได้อะไรก็ได้ที่ไม่ใช่ซีเมนต์อาจจะ
ครับผม
ตอนแรกอยากได้เป็นดิน แล้วก็ปลูกหญ้าทั้งหมดอย่างเงี้ยแต่หญ้าอะไรก็ได้ที่มันขึ้นเอง
อะฮะ ครับ
แล้วก็จะมีแค่ทางสองล้อเหมือนรถวิ่งไปบ้านนอกอยากได้ประมาณนั้น
อ๋อ แล้วปัจจุบัน ณ ตอนนี้เนี่ยกลายมาเป็น The Hamlet ได้ยังไง แล้วก็คอนเซปต์ร้าน The Hamlet คืออะไรครับ
อ่า ก็มันมีร้านแรกก็คือประมาณเก้าปีที่แล้ว หลังจากนั้นก็จะมีร้านอื่นๆที่เปิดมาอีกนะครับ
อืม ครับผม
อ่ามีญี่ปุ่นมีอิตาเลียนมีเวียดนามมีเยอะอยู่ครับผม แล้วก็อย่างอันนี้ก็เป็นอันล่าสุดที่ผมทำนะครับ
อืม
ชื่อ The Hamlet
ครับผม
เปลี่ยนจาก Reflection Again เป็น The Hamlet
ครับผม
ครับ
ตอนช่วงที่เปลี่ยนเห็นบอกว่าหลายคนก็จับตามองอยู่ว่า
เอ่อ
มันจะมาออกเป็นคอนเซปต์ไหน
เพราะว่าจริงๆแล้วร้านอาหารขายคนไทยอะครับมันจะต้องมีการ
ครับ
renovate ต้องมีการปรับปรุง
ครับผม
นะครับอ่าอันนี้คือคือเหมือนกับเป็นธุรกิจใหม่ที่ผมทำเพราะว่าอันแรกของผมเนี่ยผมขายนักท่องเที่ยว
ครับ
ผมไม่ต้องเปลี่ยนร้าน
อือฮึ
แต่ลูกค้าผมเปลี่ยนเองนึกออกใช่ไหม
ครับผม
ผมก็ยืนอยู่กับที่สวยๆแล้วก็ลูกค้าก็วนไป
อืม
แต่พอร้านอาหารขายคนไทยปั๊บ
ครับ
ร้านต้องเปลี่ยน
ครับ
เพื่อจะให้ลูกค้าได้เห็นว่ามันมีการปรับเปลี่ยน อืม
แล้วเขาก็จะเข้ามาเอง
ใช่แล้วมันก็จะกลายเป็นว่าคนละเรื่องกัน
ครับ
ขายคนไทยต้องลงทุนเยอะกว่าขายนักท่องเที่ยว
อ๋อ
เพราะนักท่องเที่ยวผมก็ไปจับยุคใดยุคหนึ่งแล้วผมก็ยืนอยู่ตรงนั้นแหละ
อืม
แต่ขายคนไทยต้องปีสองปีสามปีก็ต้องเปลี่ยนแล้วไม่เปลี่ยนก็
คนไทยอาจจะเบื่อง่ายเป็นไปได้ใช่ไหมครับ
เบื่อง่ายเบื่อง่ายเบื่อง่ายก็คงงั้นนะครับ
ครับผม
คือมันมีตัวเลือกเยอะมีคู่แข่งเยอะเพราะนั้นเนี่ยก็เลยต้องหาคอนเซปต์อันใหม่ที่จะกลับไปเหมือนอันแรกมันก็เป็นไปไม่ได้เพราะเราขายลูกค้าคนไทย
ครับ ครับ ครับ
เพราะนั้นเนี่ยตัวสถานที่มันจะต้องเปลี่ยนแปลงตลอดเวลามันคืออะไร
ครับ
มันก็คือการปลูกต้นไม้
อืม
ต้นไม้มีการเติบโต
ครับ
มีดอกนะฮะนี่คือการเปลี่ยนแปลง เพราะนั้นทุกครั้งที่คุณมาเนี่ยคุณจะไม่เห็นดอกไม้ดอกเดิม
อือฮึ
นะฮะดอกเดิมอาจเหี่ยวไปแล้วมีดอกใหม่ขึ้นมานะฮะอันเดียวที่จะทำให้ร้านมีการเปลี่ยนปรับเปลี่ยนอยู่ตลอดเวลาโดยที่เราไม่ต้องลงทุนเพิ่มคือการปลูกต้นไม้
ครับ ครับ คุณผู้ชมฮะบรรยากาศนอกจากจะสวยงามต้นไม้ร่มรื่นดูน่านั่งแล้วนะ แต่ที่ผมจะถามอดถามไม่ได้เลยเนี่ยก็คือการจัดโต๊ะแบบนี้นะฮะยาวไปนู่นเลยเนี่ยเห็นพี่ป๊อปบอกว่าสุดไปนู่นนี่ถึงถนนพหลโยธินเลย <laughs> โอ้โหยาวกว่านั้นอีกนะฮะอันนี้คือเขาเขาจ้างมาคนจัดเนี่ยมากันสองคนนะฮะ
เอามาอนุสาวรีย์ชัย อ่าฮะ ครับผม
คนหนึ่งนั่งตรงนี้อีกคนนั่งนู่นไลน์คุยกัน
อืม เขากำลังจะแหละ จะหย่า ประมาณนั้น
<laughs> คอนคอนเซปต์การจัดโต๊ะแบบ long table ใช่ไหมถูกไหมฮะ
อ่าใช่จริงๆแล้วมันต้องถือว่าเป็นอีเวนต์
มันมาจากไหนยังไงครับพี่ ครับ
คือตอนนี้เนี่ยทุกคนเวลาจะกินอะไรคือแพงหรือถูกเนี่ยไม่กลัว
ครับ
แต่กลัวคือโหล คือมันไม่ใช่เฉพาะอีเวนต์เนี่ยโอเคอย่างอันเนี้ยเป็นลักษณะของการจำลองงานแต่ง
อ๋อ ครับผม
นะฮะเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วต้องเข้าใจว่างานแต่งเป็นเรื่องของความฝันของฝ่ายหญิงเสียส่วนใหญ่
ครับผม
นะเพราะฉะนั้นเนี่ย มันจะมีรายละเอียดเยอะมาก นะฮะ
อืม
ของพี่เนี่ยคือ ชอบ
ครับ
ในการ in detail ทั้งหมดนะฮะ
อืม
อย่างสมมติว่าจัดงานแต่ง สองร้อย คน
ครับ
นะครับ โต๊ะยาวนี้ก็ หนึ่งร้อย เพื่อนฝูงอีก ร้อยหนึ่งก็ของพ่อของแม่
ครับผม
จบไปแยกแบ่งกันไปนะ
อืม
เจ้าสาวอยากได้อะไรอยากแต่งงานในทุ่งดอกคอสมอสโอเค
อืม
ผมก็สั่งดอกคอสมอสมาเลย
ครับ
สี่พัน ต้นปลูกก่อนที่จะมีงานแต่ง
อืม ครับ
วันที่แต่งคือบานสะพรั่ง
วันที่สวยที่สุด
ใช่หรือถ้าเกิดมันจะล้ม
อืม
มันก็เงยหน้าขึ้นอย่างธรรมชาติ
ครับผม
มันไม่ได้เฟก
อืม
นึกออกไหมทุกอย่างทำเนี่ยให้ออกมันดูสมจริง เพราะฉะนั้นเนี่ย การที่ปลูกดอกคอสมอส สี่พัน ต้นเนี่ย มันราคา สี่หมื่น บาท
ครับ
แล้วมันเป็นท้องทุ่ง
อืม
มันน่าจะได้คือโครง backdrop ของโรงแรมมั้งผมว่าเพราะฉะนั้นเนี่ยค่าใช้จ่ายเนี่ย
ครับผม นะฮะ
สำหรับที่นี่นะฮะมันจะไม่สูงเลย
ครับ ครับผม
เพราะผมคิดว่าความคิด เป็นสิ่งที่ไม่มีต้นทุน
อื
มันให้ได้มันให้กันได้
ม ฟังแบบนี้น่าสนใจมาก ๆ นะฮะ ทีนี้อยากจะรู้ครับว่าเมนูที่นี่อาหารที่นี่จะหน้าตาเป็นยังไงฮะ ที่นี่เขาก็พร้อมแล้วด้วย
ใช่ครับผม
ในมุมนู้นนะฮะ ในสวนด้วยกับ
อ่ะเป็น sit down dinner
Sit Down Dinner ครับ คุณผู้ชมฮะมาถึงช่วง Dinner Party at ZONE แล้วนะครับ พี่ป๊อปเนี่ยเขาจัดให้เลยนะฮะจาก The Hamlet ครับ พี่ป๊อปฮะ
ครับ
เป็นเมนูอาหารว่างใช่ไหมพี่
ใช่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 อยากทานอะไรก็สั่งได้เลย
จินตนาการเอาเลยนะฮะก็
ใช่ มันไม่เหมือนนี่ไงเซ็นเช็คให้แล้วไม่ลงระบุจำนวนเงินเออประมาณนั้น
อย่างนั้นนะฮะ อาหารตอนนี้ก็พร้อมแล้วด้วยฮะ อันนี้เป็นมังกรย่างนะฮะ
ครับผม ยังยังยังไม่ได้ย่างยังไม่ได้ย่าง
<laughs> ยังไม่ใช่นะ เดี๋ยวพูดถึงคอนเซปต์ตรงนี้ก่อนพี่ เลือกมุมนี้นะฮะ ให้ผมมานั่งตรงนี้เนี่ยมันเป็นลักษณะยังไงพี่
โอเค อ่าคือตอนนี้ ทุกครั้งที่มีการจัดเลี้ยงหรืออีเวนต์
ครับ
มันจะไม่ใช่ภาพเดิมๆแล้ว
อืม
นะครับมันจะเป็นเรื่องของความต้องการว่าเขาอยากได้อะไร
ครับ
นั่นหนึ่งสอง อ่าเรา support เขาได้ไหม
ครับผม
คนชงชงได้หรือเปล่านะ
อืม
ถ้าอยากได้เป็นดอกไม้ก็เป็นดอกไม้สดก็ได้หรืออยากได้เป็น
ครับ
terrarium หรืออยากได้ของเล่นในวัยเด็กหรืออะไรก็แล้วแต่
อืม
มันไม่จำกัดอยู่ที่ว่าจะต้องเป็นดอกไม้ของสดสวยงามๆอะไรก็ได้ที่เราอยากวางแล้วเรามีความรู้สึกว่า
อืม ครับผม อืม
อันนั้นคือธีมธีมของมัน
ครับผม
นะฮะ
นะฮะ
สมมติว่าเราอยากเป็นเรื่องของโครงกระดูก เราก็อาจจะมีโครงกระดูกวาง
ก็แล้วแต่จินตนาการ
ก็แล้วแต่จินตนาการ
นั่งไปด้วยทานอาหารไปด้วยนะครับแล้วก็
ใช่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 
ดูสิ่งเหล่านี้ไปด้วย
อ่าฮะอ่าฮะ
นะจริงๆ sit down dinner เนี่ยคือการการนั่งยาวไปเลย
การนั่งนั่งนั่งทานนะครับนั่งทานอยู่หน้าตัวเองไม่ต้องไปจิ้มของคนอื่น
ครับ อืม
จะไม่มีการแชร์นะฮะ
ครับ
หมดแล้วก็มีคอร์สใหม่มานะฮะเริ่มตั้งแต่ซุปสลัด
อาหารเขาก็เสิร์ฟ อืม
main ของหวาน แต่คราวนี้เนี่ย มันเป็นยุคที่ทุกคนไม่อยากจะอยู่ในกรอบ อย่างคอนเซปต์ง่ายๆของผมก็คือหนึ่งตัวเองไม่เดือดร้อนสองคนอื่นไม่เดือดร้อนสามไม่ผิดกฎหมายทำไปเลย
อืม ครับผม
นะวันนั้นเดี๋ยวผมจะกินซุปเสร็จแล้วผมจะกินส้มตำมันก็เรื่องของผม นี่เหมือนกันลูกค้าอยากทานแบบไหนก็เซตมาเป็นคอร์สคอร์ส
อืม อืม
อาจจะเริ่มต้นด้วยฝรั่งกลางไทยกลับมาลาวแล้วไปจีน
แล้วแต่เลย
อะไรก็ได้แล้วแต่เลย เพียงแต่ว่าคอนเซปต์ของมันคือว่ารูปต้องออกมาสวย
นะฮะ ครับผม แต่ว่าวันนี้นะฮะสำหรับเมนูที่พี่ป๊อปเลือกมาให้เราได้เห็นกันเนี่ย ตรงนี้เนี่ยมีอยู่ สาม อย่าง
อ่าฮะอ่าฮะ
มีมีอะไรบ้างครับพี่ เริ่มที่จานนี้ก่อนแล้วกันฮะ
อ่าอันนี้รู้สึกอืมสลัดปูนิ่มนะครับ
โอ้โห นี่ฮะ
สลัดปูนิ่มครับผม เอาปูนิ่มไปทอดแล้วก็มีพวกผัก
นี่ฮะ
red oak green oak แล้วก็น้ำสลัด
ครับผม ครับ
นี่เป็นน้ำใส balsamic ครับผม
อืม แล้วก็มาที่จานของผมอะ
อันนั้นรู้สึกเป็นสเต็กมั้ง
เป็นสเต็กเป็นเนื้อ
สเต็กเนื้อ ribeye
ครับผม
แล้วก็อันนี้เป็นเส้น angel hair เป็นตะกบ
อ๋อ
ครับเป็นผัดแบบ olio ก็คืออ่าไม่มีพวกครีม
ครับ
ไม่มีพวกพวกชีสอะฮะก็จะเป็นคนไทยทานง่ายหน่อย
ครับ อืม
นะฮะเหมือนกับที่เรากินสปาเกตตี้เบเบคอน
ครับผม
อ่านะมีน้ำมันพริก
อืม
อ่ากระเทียมแล้วก็อ่าจะใส่เนื้อ
อืม
อันนี้อันนี้ใส่ไข่ปลา
คุณผู้ชมฮะ นอกจากคอนเซปต์ที่ดูดีแล้วนะครับ อาหารก็ต้องอร่อยด้วยนะครับ ผมขอชิมก่อนแล้วกันนะฮะ นี่ฮะ มา ชิมอาหารแล้วนะครับคุณผู้ชมบอกได้เลยว่าอร่อยทุกเมนูอันนี้จริง ๆ เลยนะครับ ทุกอย่างนี่ผมไม่ไม่รู้จะบอกว่าไงคือมันอร่อยจริงๆพี่นะครับ
ก็บอกว่าอร่อย
อย่างนี้ลูกค้าต้องแน่นแน่ๆนะกับคอนเซปต์แบบนี้ด้วย
คือจริง ๆ แล้วตอนนี้เราอยากจะเน้นพวกอีเวนต์
อืม
นะครับเพราะคิดว่าสถานที่สวยอย่างเงี้ยมันน่าจะตอบโจทย์พวกนั้นได้มากกว่านะฮะ
ครับผม
อย่างเช่นว่าอย่างตรงนี้ที่เรานั่งอยู่คือสวนของอามิ
อืม
นะครับ มันเหมาะที่จะเป็น sit down dinner วันเกิด
ครับ เหมาะมาก
แปด ท่าน สิบ ท่าน สิบห้า ท่านนะครับผม
ๆ ครับ นะครับอ่ะเอาเป็นว่าใครที่สนใจอยากจะมาลองจัดอีเวนต์กับ The Hamlet ดูก็ติดต่อพี่ป๊อปได้เลยนะครับ พี่ป๊อปครับ แฟนรายการ AT ZONE เนี่ยที่ดูอยู่ พี่ป๊อปอยากจะมีโปรโมชั่นอะไรดีๆ มอบให้กับแฟนรายการหน่อยฮะ
โอเค อ่าถ้ามานะฮะภายในเดือนภายในหนึ่งเดือนหลังจากที่ออกอากาศไปนะครับ
ครับผม
อ่าก็รับอ่าขนมปังที่มีหน้าเป็นบูชิต้านะครับ
ครับ
แล้วก็ soft drink
ครับ
คนละหนึ่งชุด
มาห้าท่านก็ได้ห้าชุดเลย
ก็ห้าชุดครับผม
อันนี้คือมอบไปเลยนะฮะภายในหนึ่งเดือนหลังจากที่ออกอากาศนี้ไปนะฮะ
ครับผมครับผม ภายในอ๋อ ใช่ครับใช่ครับผม
ได้เลยเดี๋ยวจัดให้แล้วกันนะฮะ
ได้ครับ
วันนี้ขอบคุณมากๆนะครับพี่ป๊อปแห่งร้าน The Hamlet นะครับขอบคุณมากครับผมนะครับอย่าลืมนะครับคุณผู้ชมครับ AT ZONE นะฮะยังมีเรื่องราวดีๆยังมีร้านอาหารยังมีเรื่องต่างๆเนี่ยที่อยู่ในโซนต่างๆที่น่าสนใจเนี่ยมาฝากคุณผู้ชมแบบนี้ทุกสัปดาห์ครับวันนี้หมดเวลาของรายการแล้วนะครับเจอกันใหม่ฮะทางช่อง ห้า HD อย่าลืมนะครับกดหมายเลขหนึ่งแล้วเจอกันครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ สวัสดีพี่ป๊อปอีกครั้งนะฮะ
สวัสดีครับ